คุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเองนุนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ใน map Slap Battles อีกแล้ว ซึ่งผมจะมารีวิว Wormhole จัดไปลุยกันเลย ถุงมือนี้ผมไม่รู้ว่าโหดเปล่านะ แต่จริงกูก็ได้ลองใช้แล้วแหละ มันก็มี trick ในการใช้ถุงมือนี้อยู่นะครับ ความสามารถได้หรอนะเดี๋ยวผมจะลองกัน นี่มันจะสร้างรูอันนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราจะเอารูไปไว้ตรงไหนก็ได้ สมมติว่าเราเอารูไว้ตรงนี้ มันก็จะ warp มาตรงนี้นะครับ ตามที่เราไอ้นี่นะครับ ก็ประมาณ ก็ wormhole ก็ความสามารถก็จะมี มันก็จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะลองความสามารถ โอ้โหโดนตบ เฮ้ย คิวสแตรกมาจะเอาผม แล้วก็ warp หนีนี่ เออ เนี่ย มันเอาไว้ช่วยเหลือตนเองได้นะครับ
I'll be back. I'll be back.
แต่ก็อย่าวางจุดให้มันโง่ๆนะครับ เราต้องรู้จุดในการวางครับ คิว คิว ว่ะ โอเค เค เค เฮ้ย เกือบละ เกือบโดนละ เมื่อกี้จะมีคนรักผมคมผมนะครับ เมื่อกี้ แหม อย่าเลยดีกว่านาย ไม่ work หรอก ก็เป็นถุงมือที่มันโกงนะ
お前はもう死んでいる。
ตบแม่ง ไปดีกว่ากู <laughs> กูตายเลย ไม่น่าเลยโอ้
お前はもう死んでいる。
โอ้ยโอ้ยผมกระโดดไม่ได้ What โอ้ อยู่ดีๆมันก็กระโดดไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะ โถ่เอ้ย ทำไม จะบอกนะไม่ได้เก่งหรอครับ ผมวางจุดไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ นี่เป็นไงล่ะ ไม่ ผมกลัวมันจะมาตบผม เมลมา เมล เมล ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น อย่าเข้ามานะ โอเค ก็ถุงมือ Wormhole ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ สำหรับถุงมืออันตัวนี้นะครับ ก็ขอเวลากูไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนคนด้านหลังผมไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นใครนะครับ แต่ว่าไว้เจอกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้พอเพียงแค่นี้แหละ บาย